อดีตแชมป์สองรุ่นปัญญาประดับศรีประกาศอำลาวงการแล้ว โดยล่าสุดนั้นทาง Boxing Scene ได้นำเสนอข่าวว่าปัญญาประดับศรีหรือเพชรมณี CP Freshmart ได้ออกมาประกาศอำลาวงการมวยโลกเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังจากพ่ายแพ้กับคาร์ลอสคานิซาเลสในการชกชิงแชมป์ WBC ในรุ่น 108 ปอนด์นักชกในวัย 34 ปีจากประเทศไทย เขาได้กล่าวว่าขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมตลอดเส้นทาง 25 ปีบนสังเวียน ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องดูแลครอบครัวของผมแล้ว ปัญญาประดับศรีกล่าวสำหรับทางปัญญาประดับศรีหรือเพชรมณี CP Freshmart เขาอำลาวงการด้วยสถิติการชกชนะ 44 ครั้ง ชนะน็อก 27 ครั้ง เขาแพ้ 3 ครั้ง 6 ไฟต์หลังสุด เขาชนะ 4 ไฟต์และแพ้ 2 ไฟต์ในการชิงแชมป์รายการใหญ่ในรุ่นสตรอเวทและจูเนียร์ฟลายเวทตลอดระยะเวลา 11 ปีของอาชีพ ที่น่าเคารพนับถือ เขาคือนักชกคนแรกที่สามารถเอาชนะวันเฮงมีนโยธินได้สำเร็จ ซึ่งเป็นนักชกเพื่อนร่วมชาติผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใครและคว้าแชมป์โลกในรุ่นสตรอเวทของ WBC ในการพบกันครั้งแรกในปี 2020 เพชรมณีป้องกันแชมป์ได้สำเร็จอีก 2 ครั้ง ก่อนที่เขาจะเสียเข็มขัดให้กับทางยูไดชิโยกะที่ยังไม่เคยพ่ายแพ้ใครในขณะนั้น การชกของพวกเขาเกิดขึ้นในปี 2023 ที่จัดขึ้นที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการเดินทางครั้งแรกในอาชีพพ่อค้ากำปั้นของทางเพชรมณี และยังเป็นการชกครั้งสุดท้ายในรุ่นสตรอเวทอีกด้วย หลังจากนั้นเพชรมณีเขาก็ต้อนรับคาร์ลอส คานิซาเลสนักชกชาวเวเนซุเอลาสู่บ้านเกิดของเขา เพื่อขึ้นชกชิงแชมป์ WBC ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทที่ว่างอยู่ในเดือนธันวาคมที่กรุงเทพ และการชกอันน่าตื่นเต้น 12 ยกนี้ มีการตัดสินให้เพชรมณีชนะคะแนนเสียงข้างมาก แม้ว่าจะเป็นการตัดสินที่เลวร้าย จนทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจ และหนึ่งในนั้นก็คือมาริซิโอ สุไลมาน ประธาน WBC ซึ่งนำไปสู่การสอบสวนภายใน และในที่สุดก็ต้องรีแมตช์ทันที และในครั้งนี้ถึงคราวของเพชรมณีที่เขาต้องเดินทาง ก็ถือว่าเขาเสี่ยงที่จะเสียเข็มขัดให้กับทางคานิซาเลส การชกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่กรุงการากัส และผลสุดท้ายคือการพ่ายแพ้แบบ knockout ครั้งแรกและครั้งเดียวของทางเพชรมณี แม้ว่าเขาจะสามารถ knock ดาวน์คานิซาเลสได้ในยกที่ 4 ก่อนที่เขาจะแพ้น็อกในยกถัดมา หลังจากนั้นก็มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะมีไฟท์ที่ 3 แต่การรีแมตช์ในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดพอที่จะทำให้การชกรีแมตช์ในครั้งที่ 3 ไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะทางเพชรมณีเขาได้กล่าวทิ้งท้ายว่าผมขอจบเส้นทางมวยของผมไว้เพียงเท่านี้ อดีตแชมป์2พิกัดรุ่น ปัญญาประดับศรีกล่าวนั่นเอง